มีโอกาสได้สั่งต้นไม้มาเช่นเคยนะ สั่งออนไลน์เหมือนเดิม อันนี้ส่งมาจาก จังหวัดอุบลราชธานีฮะ สั่งจากคุณครูนะ อุดหนุนคุณครูครับ อ่า น่าจะเป็นชายชลนะครับ แดงแป๊ดเลยนะ ไปเรามาแกะกล่องกันดูเลย ถือว่าร้านนี้ เขาแพ็คมาดีเขาใส่ตะกร้ามาให้ด้วย โคตรเจ๋งเลย กดไลค์ให้ครับ กดไลค์ให้ อุปกรณ์ในการแกะนะครับ ไม่ควรเอามือจกนะครับ ให้เอาคัตเตอร์กรีดก็พอนะครับ คุณครูเขาก็บอกว่าให้ถ่ายคลิปด้วยนะครับ เออ เดี๋ยวส่ง ข้อมูลให้ แม่ค้าดูก่อนนะ แกะออกแล้ว แกะออกแล้ว ว้าว เล็กกว่าที่คิด เล็กกว่าที่คิด งามแท้ๆ งามอีหลีหรอ งามเหลือ งามปลาล่ำปลาเหลือนะฮะ
อืม
งามมะป้า งามปลาล่ำปลาเหลือแปลว่าอะไรวะ
งามคักงามแน่
งามคักงามแหน่งามแต่แต่เจ้า อืม ตามสเปคครับ ตรงปก ว้าวนะครับ น้องสวยใส ตรงปกนะครับ อืม สวยนะครับ เจ้าชายชลของเรานะครับ เป็น ไม้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะฮะ จาก งานประกวด ที่สวนหลวงรเก้านะฮะ ผมจำพศไม่ได้นะ ตามนะ ตามหลักเกณฑ์เขา ขอบเขาจะกัดสีแดงนะฮะ ขอบชายนะ เขาเลยเรียกชายนะฮะ ชนก็คือสายน้ำจะเป็นจุดขาวๆนะที่ใบนะ มีความงามในตัวของเขานะ ต้องรอน้องโตกว่านี้ก่อน จะได้ใบใหม่ไม่มีไม่มีกัดแดงเลย เขียวปีนี่ เดี๋ยวแกะน้องมาดูดีกว่า สมบูรณ์สมบูรณ์แบบนะครับต้นนี้คือ น้องมาแบบไม่บอบช้ำนะครับ ในไลน์ไปบอกเอ่อเจ้าของร้านแล้วนะว่าโอเคเลย คุณส่งมาแบบดีมาก ยังอยู่ครบและก็ไม่มีการ ใบเหี่ยวใบเฉาหรือ อมีรอยหักรอยฉีกของใบครับ ส่งของได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ ต้องขอบคุณมากนะครับ ต้นนี้ผมได้มาในราคานะเบ็ดเสร็จก็ หกร้อยนะฮะห้าสิบบาทนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วถือว่าผมมองว่าถ้าเป็น กัดสีได้ขนาดนี้ถือว่าราคาที่ค่อนข้างจะถูกนะฮะ ได้มาถูกอยู่ เดี๋ยวความรู้สึกส่วนตัวนะ ไปเดี๋ยวเอาเจ้า ชายชลเนี่ยไป อนุบาลไว้ก่อนฮะเขาเดินทางมาไกล ไปไป เคยแบ่งต้นไม้แล้วแบ่งพลาดไหม ตัดต้นเฉยเลย งงครับ ตามสูตรตามสูตร นี่ครับนี่ครับเราแกะเข้าออกมาแล้ว โชคดีรู้ครับโชคดีอะไร ไม่รู้อะอะไรติดมาด้วยครับ หน่อฮะ น่าจะหน่อบอนนะฮะ ผมไม่รู้ว่าบอนอะไรนะ ติดมาด้วยในกระถางนี้ฮะ โชคดีโชคดีลุ้นนะครับไปลุ้นเอา เจ้าดินออก อ่า แล้วก็ปูข้างไปก่อน เลี้ยงดูก่อนว่ามันเป็นอะไร เราก็รดน้ำไปหน่อยนึงนะครับ สวยสวย อืม สวยไหมล่ะครับสวยนะครับนี่ อืม นี่ครับเตาอบของเรานะครับเอาตะกร้าที่เขาส่งมาครับใส่แล้วผมก็ใส่ถุงนะครับ แล้วก็จะเอาน้องนี่ วางในตะกร้านะครับ อ่าแล้วเราก็ค่อยเอาน้ำเทลงข้างในนี้นะ เทน้ำนิดเดียวนะ ผมเทน้ำไปนิดเดียวนะขวดนี้นะ พอเข้าพอแล้วครับ เรามัดถุงไว้ มัด ถุง นี่ครับ มันก็จะเป็น ตู้อบแล้วครับ ไม่ต้องกลัวมันหายใจไม่ออกฮะ เดี๋ยวเขาก็ฟอกอากาศเองครับ อันนี้ต้นนี้ใบก็ ใหญ่ขึ้นแล้วตอนนั้นใบไม่ใหญ่นะ สวยสวยสวย ครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับขอตัวรับไปก่อนครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับว่าเราจะได้อะไรดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับบ๊ายบาย